แน่นอนว่าพี่เขากับงงมากๆเลย นะครับผม เพราะว่ารถไม่ได้เป็นอะไรแถมไม่ได้ขยับเลยแม้แต่น้อย แถมเครื่องก็ไม่ร้อนด้วย แล้วก็เดินไปที่กล่องเก็บกุญแจเอ่อเอากุญแจรถมาเตรียมที่จะย้ายรถไปจอดที่เดิม เขากดเรียกออกมา เฮ้ย พวกเราร่วมพลออตบัดรวมตัว O E R O E R O E R O E พี่วีตกใจกับเสียงพูดดังลั่น และแน่นอนว่าทั้งสี่ออกมาออกมาจากที่ซ่อนตัว พร้อมทำเสียงเป็นเหมือนกับรถยนต์ที่แปลงร่างเป็นหุ่นยนต์ O E R O E R O O E R O O ช่างเหอะ ลุงจุนโฮ คุณวลาดิเมียร์ท่านนอร์แมน แล้วก็ท่านรองมาคัส ก็แต่งตัวเหมือนคล้ายกับหุ่นยนต์ทรานส์ฟอร์เมอร์นะครับผม มาแล้วออปติมัสราคาถูก พวกเรา เข้ามาพร้อมกับดีใจ นี่มันอะไรกันเนี่ย พี่วีพูดออกมา ตกใจเลยสิท่ารถคันนั้นน่ะ เนี่ยเป็นรถที่แอบไปถอยมาต่างหากแล้วลุงจุนโฮบอก ใครมันจะไปกล้าเอารถที่ ไม่มันใครมันจะกล้าไปใช้วะ รถที่แกรัก ซะด้วยสิ ฉันรู้หลักดี ท่านนอร์แมนบอก ผมรู้มาตั้งแต่แรกละแต่ไม่อยากจะพูด รถที่ลุงเอาไปน่ะ ที่ชนน่ะ ที่กันชนไม่มีไฟตัดหมอก แต่ว่าคันที่ของผมมีอ่ะ รู้เลยว่ามันไม่ใช่รถของผม พี่วีบอกออกมา เท่านั้นแหละครับ ท่านนอร์แมนกับลุงจินโฮทะเลาะกันเลยเพราะแกนั่นแหละ เลือกรถไม่ดูดีๆ ว่าของใครอ่ะ ไม่สิว่าของมันไม่มีอ่ะ ใครมันจะไปรู้แล้ว เห็นเหมือนกันเลยก็เอามา ทั้งสองก็ทะเลาะกัน จนกระทั่งไอ้ชุดที่ใส่นั้นปลิว แบบว่อนเลย แล้วมันก็มีประแจอยู่ด้วย ก่อนที่ประแจจะปลิวข้ามหัวไป แน่นอนว่าไปตกที่ฝากระโปรงรถที่ชื่อ จี เอ แซด หนึ่งสาม ชิก้านะครับผม <coughs> ซึ่งเป็นรถของคุณวลาดิเมียร์ แน่นอนเลยว่า เข้าไปดูปุ๊บมีรอยแผลยาวครับโอ้ยาวซะด้วยโรเจอร์บอก เห็นสีเหล็กเลยครับหัวต้องทำเยอะแน่ๆเลย เจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ วี จี บอกแน่นอนว่าลุงจุนโฮกับท่านอาแมนนั้นค่อยๆย่องเตรียมที่จะหนีก่อนที่คุณวลาดิเมียร์จะหันไปพูด ว่าดีเซปติคอนแปลงร่างแล้วพวกแกตายตายแน่แน่ ทั้งสองก็วิ่งแบบไม่คิดชีวิต หนีคุณวลาดิเมียร์ แกเป็นออปติมัสแกจะหนีทำไมวะลุงจุนโฮถาม แกเป็นบัมเบิลบีไม่ใช่เหรอไปจัดการเองสิโว้ยท่านอแมนตอบ พวกเราก็ขำเมื่อเห็นชายในชุดทาสีแบบ หุ่นยนต์ ทั้งสามคนวิ่งป่าราบ โดยที่คุณวลาดิเมียร์ไล่ล่าทั้งสอง โอ้โหทำลายล้างขั้นรุนแรงนะเนี่ยจบครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับการรีวิว นิยาย ของเราในวันนี้นะครับก็คงมีประโยชน์กับท่านไม่มากก็น้อยนะครับคลิปหน้าจะเป็นเรื่องราวอะไรนั้นโปรดติดตามกันด้วยนะครับไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย